Every day I wait for you to come. After all, you have set me free.
สวัสดีค่ะ พบกับ Natcha ncs กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ Natchaจะพาส่งมอบรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง GT3RS นะคะ ก็เป็นรถสนามแข่งนั่นเองค่ะ และเป็นรุ่นพิเศษเลย ซึ่งวันนี้ Natcha ก็จะพาชมรอบๆ ก็เริ่มจากสีก่อนเลยนะคะ สี จี ที Silver Metallic นะคะ ซึ่งก็เป็นสีที่ได้รับความนิยมเหมือนกันสำหรับ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตามด้วยไฟหน้า พี ดี แอล เอส นะคะซึ่งไฟหน้าของเขาเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือจะหมุนเลี้ยวตามพวงมาลัยนั่นเอง เดี๋ยวเราตามกันมาเลยดีกว่าค่ะ ล้อนะคะก็คือเป็นล้อของ GT3RS นั่นเองนะ เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ ซึ่งโดยรวมเนี่ยภาพรวมของคันนี้ก็คือเขาแต่งเป็นคาร์บอนนะคะ ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงต้องแบบคาร์บอนจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ เพราะว่าเนื่องจากรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษนั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยต้องพยายามรีดน้ำหนักออกมาให้มากที่สุดเพื่อที่จะดึงศักยภาพตัวรถเนี่ยออกมาให้แบบว่าจัดเต็มนะคะ สังเกตได้แม้กระทั่งสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นโลโก้ Porsche ที่แบบว่าโห รถคันตั้งหลัก ยี่สิบ ล้านทำไมสติกเกอร์ทำไมไม่เป็นโลหะเหมือนกับคันอื่นทั่วๆไป เขาพยายามรีดน้ำหนักออกมาให้เบาที่สุดนั่นเองค่ะ แม้กระทั่งสปอยเลอร์ด้านท้ายก็เหมือนกันนะคะ สปอยเลอร์ด้านท้ายเนี่ยมีไว้ทำไม เขามีไว้สร้างแรงกดหรือว่า downforce เนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยให้หนึบแน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งก็พูดเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นรถสนามแข่ง ซึ่งสามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะเขาก็มีคำว่า GT3RS นั่นเองนะคะ ซึ่งบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันที่ภายในนะคะ ก็เดี๋ยว Natcha จะสตาร์ทรถให้ฟังนะคะ ว่าเสียงจะเร้าใจดุดันมากแค่ไหน โอเคค่ะ แว็บแรกนะคะที่ Natcha ได้เข้ามาสัมผัสได้มานั่งภายใน เก้าหนึ่งหนึ่ง GT3RS นะคะ คือด้วยความที่ว่าเบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะ Full Bucket Seat นั่นเองค่ะ ตามด้วยโลโก้ GT3RS นะคะ และภายในเนี่ยเราเห็นเลยว่าเนี่ยมันเป็นคาร์บอนซัดแทบทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็พูดเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะสำหรับ เก้าหนึ่งหนึ่ง GT3RS เนี่ยค่ะ และประตูเนี่ยแม้กระทั่งประตูที่จับประตูก็เป็นเชือกด้วยนะคะ ก็พวงมาลัยก็เป็นแบบ Alcantara นะคะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าสไตล์แบบรถแข่งเลย แล้วก็นี่ด้านท้ายก็มี roll bar ด้วยนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของความ safety นะคะ บนสนามแข่งนั่นเองค่ะ มี Sport Chrono Package นะคะ ซึ่งเป็น เอกลักษณ์ signature ของ Porsche เลยนะคะที่ต้องมีเลย ซึ่งโดยรวมนะคะสำหรับ Gt3 RS คันนี้นะคะ เขาเนี่ยก็ให้ความหรูหราความสปอร์ต และที่สำคัญเลยก็คือความเป็นตำนานของเขานั่นเองค่ะ โอเค หลังจากที่นัชชาพาชมรอบๆของรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง G สาม อาร์ เอส แล้วนะคะ เดี๋ยวนัชชานะคะจะพาไปดูบรรยากาศส่งมอบกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศนั้นจะประทับใจมากขนาดไหนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาส่งมอบรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง G สาม อาร์ เอส กับคุณไบรท์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้รู้สึกแบบว่า happy เลยเนาะ
อืม <laughs> ดีใจจนบอกไม่ถูกเลยครับ
บอกไม่ถูกเลยนะคะ ก็สำหรับตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง G สาม อาร์ เอส นะคะ ก็เป็นรุ่นในตำนานเลยนะคะ ใครมีใครไปครอบครองเนี่ยถือว่าสุดจริงนะคะอยากทราบนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกซื้อรุ่นนี้ค่ะ
ครับ ก็ด้วยความที่มันเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของ จี ที สาม นะครับ สาม อาร์เอส
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความแรงด้วยครับความเร็ว
ค่ะ ตื่นเต้นนิดนึงตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
ตื่นเต้นครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับคุณไบร์ทด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ